รู้หรือไม่ว่าเทศกาลกินเจ เป็นเทศกาลจากจีน แต่คนจีนไม่รู้จัก เรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ความเชื่อเรื่องเทศกาลกินเจมีหลายตำนานด้วยกัน แต่เรื่องราวที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนั้นมีอยู่ว่าในสมัยที่กองทัพแมนจูเข้ามาปกครองชาวจีนนะครับ ได้มีกลุ่มทหารชาวบ้านที่ชื่อว่าหงี่หัวท้วง รวมตัวกันต่อต้านกองทัพแมนจู ด้วยการถือศีล งดกินเนื้อสัตว์และผักที่มีกลิ่นฉุน นุ่งขาวห่มขาวประกอบพิธีตามความเชื่อ ด้วยความหวังที่จะสร้างกำลังใจ และป้องกันปืนไฟที่ถูกยิงมาจากฝ่ายของแมนจู แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ แล้วผู้นำทั้งเก้าของกลุ่มหงี่หัวท้วงก็ถูกจับไปประหารชีวิต นับแต่นั้นมาชาวจีนก็ได้ร่วมกันถือศีลกินผักในเดือนเก้าเป็นระยะเวลา เก้า วันเพื่อรำลึกถึงบุญคุณ ในประเทศไทยนะครับ เทศกาลกินเจได้เข้ามาผ่านกลุ่มคนเชื้อสายจีนที่อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน แล้วผสมผสานกับรูปแบบความเชื่อในท้องถิ่น ซึ่งก็ได้มีการต่อยอดจนกลายมาเป็นงานเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก เช่น งานกินเจที่เยาวราชกรุงเทพ งานถือศีลกินผักที่จังหวัดภูเก็ต แล้วจะเป็นไปได้จริงๆหรือครับที่ชาวจีนจะไม่รู้จักหรือไม่มีเทศกาลกินเจเลย คำตอบก็คือใช่ครับ เพราะในอดีตเขาไม่ได้ทำกันอย่างแพร่หลาย บวกกับการกินเจในประเทศจีนเป็นเรื่องเฉพาะท้องถิ่น ไม่ได้กินเป็นล่ำเป็นสันแบบในไทย จนได้กลายมาเป็นประเพณีเฉพาะของลูกหลานชาวจีนพ้นทะเล แล้วก็ไม่ได้เรียกว่าเทศกาลกินเจด้วย แต่เรียกว่าเทศกาลเฉลิมฉลองของพระราชาธิราชทั้งเก้า เพราะเชื่อกันว่าการกินเจคือการสักการะพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ และพระมหาโพธิสัตว์สองพระองค์ รวมเป็นเก้าพระองค์นะครับ สำหรับคำว่าเจมาจากภาษาจีนกลางแปลว่าอุโบสถในทางพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ที่เปรียบเสมือนกับการถืออุโบสถศีล จึงเป็นการสื่อไปในทางการรักษาความบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ เพื่อเป็นการสักการะบูชาองค์เทพที่นับถือ ส่วนธงเจที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ทั่วไปเนี่ยครับ สื่อถึงการไม่มีของคาวหรือเนื้อสัตว์ โดยอักษรสีแดงสื่อถึงความเป็นมงคล ส่วนพื้นสีเหลืองสื่อถึงพระพุทธศาสนา แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ควรรู้จักประมาณ หรือรู้จักพอดีตามแนวทางแห่งมัชฌิมาปฏิปทา คือไม่หย่อนเกินไป ไม่ตึงเกินไป แล้วชีวิตของทุกท่านก็จะมีแต่ความสุขความเจริญอย่างแน่นอนครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินมีความสุขมากๆ และฝากติดตามช่องด้วยนะครับ เผื่อแอดมินจะได้ดังกับเขาบ้างขอบคุณครับ